อั้มพัชราภาซื้อส้มไปสวัสดีตรุษจีนพี่เอแต่สิ่งที่ได้กลับมาถึงกับกรี๊ดมีโมเมนต์น่ารักน่ารักออกมาให้ได้เห็นกันอีกแล้วล่ะค่ะสำหรับซุปตาสาวอั้มพัชราภาชัยเชื้อกับนักปั้นมือทองเอศุภชัยศรีวิจิตรล่าสุดอั้มไปบ้านพี่เอไหว้สวัสดีเนื่องในวันตรุษจีนซึ่งของพี่อั้มที่นำไปนั้นก็คือส้ม1ชุดอั้มได้เอ่ยปากแบบขำๆว่าอั้มไม่ได้หวังอะไรเลยจากนั้นพี่เอได้มอบอั่งเปามีเงินสดอยู่ในซองปึกใหญ่งานนี้อั้มถึงกับยิ้มแก้มปริพร้อมทั้งพูดว่าต้องรับไว้ค่ะเดี๋ยวพี่เอจะเสียใจซองหนาเลยเหรอคะค่าส้ม 1,700 บาทเองอะนอกจากนี้อั้มยังเขียนแคปชั่นด้วยว่าขอบคุณพี่เอนะคะให้ซองน้องอีกแล้วเฮงๆรวยๆกันทุกคนเลยนะคะ